แต่ดูเหมือนว่าน้องเขาจะมีเรื่องกับเจ้าของร้านนะครับ ต้องจ่ายเงินสดไม่งั้นเจ้าของร้านจะไม่ให้ออกเลย
หนูอยากไปหาพ่อ
เขาคงมาเจอลุงไม่ได้แล้วอะ
เอ็มช่วยดูนี่ให้ลุงหน่อยได้ไหมอะ
พ่อ ช่วยหนูนะ หนูอยากไปหาพ่อ พ่อ ช่วยหนูนะ หนูอยากไปหาพ่อ
พวกขยะเปียกเอ้ยพวกนี้แม่งขี้ เอ ไอ ค่ะ เออแบบมันไม่ใช่ของจริงอะค่ะลุง คือเขาอะใช้ เอ ไอ ในการตัดต่ออย่างแบบ เหมือนบางทีเราเห็นดาราเขาโฆษณาอะไรแปลกๆอะไรพวกเนี้ยมันคือการตัดต่อค่ะลุงเขาไม่ได้ทำจริงๆแล้วบัญชีนี้ก็น่าจะบัญชีม้าด้วยค่ะ